นำเสนอตัวไฟ ตัวนี้ ไฟฉุกเฉิน LED นะครับ ติดรถติดบ้านได้นะครับ เป็นไฟแบบ LED Super Bright นะครับ สว่างมากนะครับ 6 หลอดนะครับ อยู่ใน 1 โคมนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ผมตัวนี้จะไม่มีขั้วนะครับ ใช้ขั้วไหนก็ได้นะครับ ถ่ายเทสให้ดูนะครับ เนี่ย จะเป็นแสงสีขาว แล้วก็สว่างมากนะครับ สว่างจ้านะครับ สว่างจ้าลำแสงจะไป ไกลไปกว้างนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะแสบตานะครับ ถ้ามองเขาเนี่ยจะแสบตาเลยนะครับ กินกระแสต่ำนะครับ เพราะว่าเป็นไฟ LED ใช้ไฟ 12 โวลต์ครับ เนี่ยนะครับ การใช้งานก็คือเสียบกับแบตเตอรี่หรืออะไรก็ได้นะครับ ผมมีทั้งหมดอยู่ 20 ดวงนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งต่างๆประกอบให้นะครับ ขอบคุณครับ